กระทรวงศึกษาธิการร่วมสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ ประจำปี 2565 หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐได้จัดประชุมสัมมนาทางวิชาการครั้งที่ 40 ในหัวข้อประวัติศาสตร์ที่ไม่ควรลืม ระหว่างวันที่ 7-9 สิงหาคม 2565 ณ โรงแรมนภาลัย อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ นายมานิตสุขสมจิต กรรมการผู้บริหารมูลนิธิไทยรัฐ พร้อมทั้งคณะกรรมการสมาคมผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา และได้รับเกียรติจากนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิบรรยายพิเศษให้ความรู้ มอบนโยบายแก่ผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา ดร.เกศทิพย์สุภวานิช ดร.พัฒนะพัฒนทวีดล และทีมที่ปรึกษาพิเศษ สพฐ.เข้าร่วมบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ การประสานงานของสพฐ.กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา และผู้บริหารกับผู้นำทางวิชาการยุคใหม่ ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการบริหาร พัฒนาศักยภาพผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษา เพิ่มพูนความรู้ด้านวิชาการ การบริหารจัดการ การมีส่วนร่วมของโรงเรียน ครูกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายต่างๆ รวมทั้งการแสดงนิทรรศการการจัดการศึกษาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และการศึกษาดูงานโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 72 เทศบาล 4 อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมูลนิธิไทยรัฐวิทยาโดยนายกำพลวัชรพล เจ้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐผู้ล่วงลับ ได้ก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เพื่อชุมชนในชนบทที่ห่างไกลความเจริญ เพื่อให้โอกาสที่เท่าเทียมและลดความเหลื่อมล้ำของสังคม โดยมีโรงเรียนในสังกัดสพฐ.จำนวน 110 โรงเรียน และในปีการศึกษาหน้าได้ร่วมกับสพฐ.เพิ่มการเรียนการสอนในวิชาประวัติศาสตร์ ตามเจตนารมณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสพฐ.ที่ต้องการฟื้นฟูวิชาประวัติศาสตร์ในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศต่อไป